โอเคนะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนลากหัวปืน MP5 กันนะครับทุกคน ซึ่งเป็นไหนครับแป๊บนึงขอหาก่อน เอส เอ็ม จี เอส เอ็ม จี เอส วซ่าน MP5 ก็จะเป็นปืนนี้เลยนะผมจะมาสอนลากหัวปืนนี้เออสำหรับที่ใครยังไม่รู้ผมตอนนี้ผมย้าย clan แล้วนะครับอยู่สำนักแมวสองนะครับ clan จริงนะครับทุกคน อยากดังอะครับทุกคนผมอยากดังช่วยกดติดตามนะอุตส่าห์อยู่ clan สำนักแมวนะเผื่อเผื่อจะได้ดังครับโอเคเราจะมาสอนกันเราจะมาสอนในโซนฟรีสไตล์กันนะครับทุกคนปะกดเริ่มกันเลยคลิปนี้จะไม่มีตัดนะครับทุกคน คือจะยิงแล้วไม่เอา damage ตัดเอา damage ปลอมมาใส่นะก็คงไม่มีใครทำได้หรอกเพราะมันยากมากนะครับทุกคนขออภัยที่มีเสียงรบกวนเดี๋ยวผมย้ายที่ก่อนแป๊บนึงโอเคครับทุกคนได้ยินเสียงลมไหมครับน่าจะไม่ได้ยินแล้วเนาะหรืออาจจะได้ยินแต่อาจจะได้ยินนิดเดียวนะครับโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราไปเอาปืน MP5 มาก่อนนะครับเอาของแต่งอะไรผมเอา Desert ด้วยซองควงด้วยครับแต่ผมถนัดซองยาวมากกว่านะก็ละเอา MP5 ของอันนี้แล้วกัน X Max มันก็จะลั่นเร็วนะทุกคนอ่ะโอเคครับอันดับแรกก็ให้เราเอาไว้อย่างนี้นะทุกคนต่ออย่างนี้ทุกคนลากขึ้นเห็นไหมครับเห็นไหมครับเฉพาะเฉพาะปืนลูดนะทุกคนปืนลูดเกือบทุกปืนจะได้แต่พวกปืนอื่นนี่ผมไม่แน่ใจ Desert ก็ไม่ติดนะเฮ้ยติดอยู่แต่ว่ามันมันมันจะติดส่วนใหญ่ก็จะติดปืนลูดลูกซองก็ไม่ติดแต่ปืนลูดก็บางครั้งก็ติดถ้าทำเก่งจริงอ่ะทุกคนเนี่ยเราไว้ใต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 ้เท้านะครับทุกคนแล้วก็ลากขึ้นเอาไว้ให้มันเป็นจุดขาวแล้วก็ลากขึ้นเลยเห็นไหมเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมปึ๊บเราลองซองกวางดูซองยาวไม่ใช่ซองกวางปั๊บโอ้โหไม่ไม่โดนเลยอะเฮ้ยไม่โดนเลยอะปั๊บเห็นไหมเห็นไหมทุกคนมันจะติดนะครับนั่งเวลาคนก็ต้องก้มต่ำแล้วก็ลากขึ้นปั๊บปั๊บปั๊บแต่แล้วจุบนี่ผมน่าจะเอ้ยมันติดอยู่นะทุกคนเห็นไหมแล้วเมื่อกี้มันแล้วจูบผมแนะนำให้ลากขึ้นลากลงครับเห็นไหมลากขึ้นลากลงลากโอเคนะทุกคนเราไปลองในโหมดนี้กันโหมดสู้รบผมจะจัดให้ทุกคนดูเลยว่าผมมันได้จริงนะระยะไกลนี้ยิ่งได้เลยเห็นไหมครับทุกคนได้นะครับทำไมผมกระตุกวะ โอ้โหตายอ่ะทุกคนขออภัยครับผมกากเกิน ระยะจูบก็ให้เราเล็งเอาเองเลยครับเล็งเอาเองเลย ระยะจูบทำไงก็ได้ครับให้ติดแต่ผมถนัดระยะจูบนะ ปืนทุกปืนถนัดผมถนัดระยะจูบหมดเห็นไหมครับทุกคน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม อุ้ย อุ้ยเข้าหัวว่ะเฮ้ยเข้าหัวทุกคน เนี่ยครับสูตรนี้ใช้ได้จริงนะหรือใครจะเอาไว้เอาไว้ตรงตัวเราลากขึ้นอย่างนี้เลยก็ได้เนี่ยเอาไว้ลากตรงตัวเราลากขึ้นเลยมันติดเหมือนกันนะทุกคนไม่ใช่ไม่ติดนะ มันก็ติดเท่ากันแหละแต่ว่าผมชอบใช้แบบนั้นไงปืนลูด เอาไว้ใต้เท้าแล้วก็ลากขึ้นเลย มันคุ้มกว่านะสำสำหรับผมนะครับ เห็นไหม เฮ้ยผมตายแล้วทุกคน แค่ผมทุกคนอาจจะสงสัยว่าผมเทสผ่านได้ยังไงนะฝีมือแบบนี้ แต่ผมจะเล่นเอาจริงให้ทุกคนดูครับ อุ้ยอัดตัวว่ะ สำนักแมวเขาเทสผ่านห้าหัวนะครับ ผมเทสกับเพื่อนผมที่อยู่สำนักแมว สาขาหนึ่งแต่ผมได้เข้าสาขาสองเพราะว่าสาขาหนึ่งเพื่อนผมบอกว่าเต็มแล้วแต่ที่แท้มันยังไม่เต็มนะทุกคน เหมือนมันไม่อยากให้ผมเข้าสาขาหนึ่ง นี่ไงหัวล้วนนะครับทุกคน แม้ถ้าผมเอาจริงก็จะประมาณนี้แหละครับทุกคน ผมชอบระยะจูบนะแต่ผมยิงระยะจูบไปดู นี่เห็นไหมทุกคนระยะจูบ ระยะจูบผมชอบถนัด เออปืน ปืนฝืนพลังโอ้โดนปืนฝืนพลังยิงทุกคนสมเพช ในคอมผมก็มีนะทุกคนผมก็เล่นนะ แต่ผมแบบ ไม่ค่อยถนัด และจูบจูบโอ้โหโดนบาเลตยิงตายเพชร ซองเวทบาเลตบาเลตชนะเลยนี่ เนี่ยครับถ้าคุณจะเอาไว้ตรงตัวแล้วลากขึ้นก็ได้นะแต่ว่าแต่ระยะไกลผมไม่แนะนำเพราะว่ามันจะเลยหัวนะทุกคนถ้าเรา ดี พี ไอ เยอะเกินอะแต่ผม ดี พี ไอ ผมเยอะเกินนะเห็นไหม ต้องไว้อย่างนี้ปับ โอ้โหถ้าผมยิงทันนะ ผมอยู่สำนักแมวมันมาฆ่าสำนักแมวได้ยังไงวะ ผมต้องจัดแล้วและไม่ให้พี่โก้เสียหน้า อัดตัวหนึ่งอย่าอันนี้คมมากเลยผมไม่อยากจับ เอ ดับเลย เอ ดับหรือ มาเลก็มาเถอะ ผมต้องจับแล้วละ ผมเห็นเขาใช้นะก็เลยอยากเล่นบ้าง ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> รู้สึกว่าจะเสียฟรีแล้ว เฮ้ย ทำไมสับไม่ได้วะทุกคน มันเป็นไรทุกคนทำไมผมสับไม่ได้ทุกคนผมสับไม่ได้ เดี๋ยวต้องฝึกสับ บ้าเปล่าทำไมผมสับไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยผมสับไม่ได้เป็นไปได้ยังไงทุกคน ว้าวสับไม่ได้ได้ไงวะ นี่ไงสับได้แล้วเริ่มมาแล้วทุกคนมา ผมต้องนั่งเล่นหนึ่งผมจะโหดนี้ผมนอนเล่นไง มาผมนั่งนะครับทุกคน มาเลยมาไหนวะ เกินจะแพ้ยิงไอ้เหี้ย เอาใหม่ทุกคนมา ผมมาสอนอะไรวะผมอยู่ก็มาเล่นบาส ผมอยากเล่นนะครับ อยู่จังวะทุกคน ผมไม่ไปตัดอยู่ตรงไหนวะ ทุกคนแป๊บนึงผมขอตั้งสติแล้วสับดีๆมา โอเค โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนี่ครับผมเพื่อนผมอยู่สำนักแมวนะ แคนจริงเลยแคนจริงเลย พี่กูก็ตัวจริงนะไม่เชื่อไปลองดูตอนเขา stream ใน Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งเพจไว้ข้างล่างนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ข้างล่างนะเพจ stream ของพี่โก้นะครับ ไปทุกคน เดี๋ยวผมไม่ทิ้งหรอกเพราะผมทิ้งไม่เป็นครับ เนี่ยทุกคนก็ไปค้นหาเลยว่าซูไซเบอร์ใน ใน Facebook นะครับทุกคนแล้วทุกคนก็ติดตามเขาเยอะนะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย